ผมชื่อนายวิรัตน์ พรหมนวล ปัจจุบันอายุ หกสิบแปด ปี ผมสนใจมาตั้งเป็นละอ่อน เพราะว่าสมัยก่อนนั้นน่ะ คนเฒ่า เวลาเพิ่นมีการมีงานเนี่ยเพิ่น เหมือนเพิ่นนัดมาชุมนุมกันน่ะ อย่างเป็นงาน ขาวดำเนาะงานขาวดำนี่เหมือนเพิ่นนัดกันในตัวละเพราะว่า กันเมื่อค่ำมาเนี่ยเพิ่นก็เอามาเยิมกัน ก็เครื่องดนตรีก็มันจะว่ามีอย่างหนักกันอะเพราะนั้นอาจมีซึ่งสองโตสามโต เฮ็ดตัวอันอ่ะเพิ่นก็เล่นกันไป และเพลงก็มีหลากหลาย กันจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่มันเราจะมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ย เพลงมันหนัก เพลงเกิดขึ้นใหม่ก็มี แล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านที่เพิ่นมีความสามารถมันก็ แต่งขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูบาอาจารย์ตั้งเจียงใหม่อะ ตั้งสถาบันหลักเนาะจะเป็น ราชภัฏ จะเป็นมช.จะเป็น วิไลนาฏศิลป์ ที่หันปรากฏพอเพิ่นมาแปลงบ้าน ย้ายจากบ้านในเพิ่นเขาออกมาบ้านนอก นอกเนี่ยปัจจุบันเฮาแต่ก่อนนี่เพิ่นเฮาบ้าน กี่หมื่นตั้งหลายเพิ่นเป็นบ้านอู ย้ายจากบ้านอูมันเป็นบ้านปอกย้ายมาอยู่บ้านกี่หมื่น และ มันเศษไม้มันเหลือ ไม้สมัยสมัยก่อนมันก็มันก็ เอ่อ ขีบใหญ่เนาะ หน้าแปดหน้าสิบเนี่ย พอแปลงซึ่งได้นะ ผมก็มาแปลงคนเดียวนะ ลักษณะของมันก็คือมันก็เหมือน เหมือนเครื่องดนตรีทั่วไปเนาะอย่างฝรั่งมันก็มีกีตาร์มันก็รูปทรงอย่างเดียวกันนะมันก็มีตัวมันก็มีคอยืนเอาไว้เรามีลูกนับเขาเจาะเป็น เขาเจาะโพรงมันแล้วก็มีตาดใส่ เป็นซึ่งตัวแรกอะ และ ตอนที่มาแปลงแล้วเนี่ยมันติดลูกมันจาง ลูกนับมันอะมันเตียนเปิ้นห้องว่าอันต้นโหนดมันอะโดเรมีเนี่ยมันเต็บปั๊บได้ก็เป็นหือคอคนเฒ่าติดหือ ก้าวมันก็มี ใจอันนั้นอะ อัน ยางขีดตังนี้ยางอันขีดตังนี้ผึ่งโกนนั่นอะเอามาติด ติดไปเลือนไปใหญ่ไปคนเฒ่าก็มั่นใจสักเท่าใดอะ เขาก็เอามาฝึกซ้อมอะ ซ้อมคนเดียวเพราะว่าเพลงมันอยู่ในหูหมดแล้วไปหลักฟังคนเนี่ยจำได้หมดแล้วกูเพลงอ่ะ หลังจากนั้นเขาก็มา ลำดับก็ใส่ มันเหมือนมันก็เป็นอ่ะ เล่นซึ่งเนี่ยเป็น คนเฒ่ามาหันโอ้ ตุ๊กเก่านี่ลินซึ่งก็จัดแขวนไปลินด้วยกันไปเนี่ย ไปเลย เพิ่นมาก็เขาก็เอาซึ่งเขาไปก็ลินด้วยกันเพิ่นเลิกมาได้เขาก็เลิกมานั่นน่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้น เขาก็ได้เพลงเต้าคุณใหญ่นั่นเนาะเพราะว่าเขาจือหมดแล้วครับจำไม่หมดตั้งแต่ไปนอนฟังแล้วพอได้มาแล้วอย่างนั้นน่ะ ชิ้นแรกผ่านไปชิ้นที่สองต้นมาคือสโล สโลนี่มันก็เพลงมันไว้เรียนเนาะมันมีเครื่องปิดเครื่องสีอ่ะ ก็ มาแปลง สโลนี่มันยากเพราะมันมีลูกนับ พอมีการทวนแล้วก็ใส่ ใส่กระโหลงเป้าเข้าไปก็ใส่ใส่หน้าตาดมัน แปลงกันจักใส่กันจักก็มันจะได้ไปเอาใส่เอ็นซะก่อนก็เมียไปตุบเอาหวานนั้น หวานงูสิงน่ะ ตุบแล้วก็ลืมเอาเสียนใยมันอ่ะ
อ๋อ
เอามาเอาเป็นไม้ มันเป็นตัวสี เป็นเอ็นสี โอ้ก็เป็นเพลง ลิ้นซึ้งแล้วจะล่อเป็นเรื่องเล็กเลย มาก็ลิ้นกันมาก็เยิมกันไปเยิมกันมาอย่างเอี้ยกะ จน เจมแรมเจมแรมเอาไปประกวดเป็นเติมเป็นเติมมันทั้งหนักนี่เนาะจะว่าไปเมื่อก่อนนะมันมีกู้หมู่บ้านเลยอ่ะ กันประกาศรับสมัครไปกันเถื่อๆละ แล้วก็ได้รางวัลมาได้เข้าไปเนี่ยไม่ได้แหละ ไปหมกหอมเพิ่นนะกะ สุดท้ายมามาได้เมื่อปี เมื่อปีสองเจ็ด สองเจ็ดตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะแกว่นขึ้นมาแล้วผมก็แกว่นขึ้นมาแล้ว สามารถจะเขียนเพลงได้ มันพัฒนาไปเนี่ยครับ เพลงมาใส่ทำนองเอา เอามาใส่ทำนองอย่างพวกเนี้ยเอา เป็นบทซ้ออย่างเงี้ยเขาจางขึ้นมาละมันพัฒนาตัวเก่ามันขึ้นไป เอาไปประกวด ตีละปูน ไปได้รางวัลที่สองมาโอ้โหใจดีใจบาน มันเคยได้รางวัลสโลนี้ กันจะลิ้นแบบธรรมดาก็คือธรรมดา แต่ว่าถ้าลิ้นคือมันโลดโผน ลิ้นคือมีลูกหยอดลูกเยาะลูกย่อย อันนี้ก็ไปทำลีลาหนึ่ง แล้วแต่แล้วแต่เขาจะลิ้น เพราะว่าในวงวงหนึ่งน่ะ มันก็จะมีตัวแสดง อย่างสล้อน้อยสล้อกลางสล้อใหญ่สล้อน้อยก็เหมือนเหมือนวัยรุ่นนะครับ เหมือนวัยรุ่น กันเจ้าว่าไปก็กันเป็นกันเป็นดาราก็ เป็นน้องนางเอก สล้อตัวนี้เป็นนางเอก และสล้อใหญ่ก็เหมือนเหมือนแม่ของนางเอก การลิ้นมันมันบ่เหมือนกันครับ สล้อใหญ่เนี่ยถ้าจะมาลิ้นโลดโผนนี่มันจึงมันถึงมน เพราะว่ามันคุณเหมือนคุณเฒ่ามาสลิดน่ะมันถึงปึ้ง
อ๋อ
เสียงมันใหญ่อะ และ สล้อกลางนี่มันเป็นนางเอกนะเพราะก็ลิ้นคือมันนุ่มนวลสมอยสมัย แต่สล้อน้อยนั่นน่ะมันเป็นน้องนางเอกมันก็เปรียวนี่มันเป็นวัยรุ่นนี่โทษลิ้น วกเข้าวกออกดักหน้าดักหลังเนี่ยครับอันนี้คือลีลาของ ของการเล่นอันสลอซึ่งก็คล้ายคลึงกันแต่ว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นประเภทดีดเนาะ ประเภทดีดก็ต้องมีรูมีมีการเจ็ดการ การเพิ่นว่าเสริมเสริมตัวโน้ตอะ เสริมตัวโน้ต ถ้า มีการเสริมตัวโน้ตมีตัวโน้ตดุนๆห้องห้องเพลงมีสี่ตัวก็มีสี่ตัวเนี่ยมันก็กระด้างกระดึก แต่ฝรั่งเพิ่นชอบ ถ้าเพลงอ่าเพลงพื้นเมืองเขาเนี่ยถ้าไปเรียนอย่างอันฝรั่งเพิ่นซื้อ เป็นเป็นคาสเซ็ตเป็นเทปเป็นซีดีอย่างนี้นะ แต่ไปเรียนแพรวพราวนี่เพิ่นซื้อฝรั่งนะ เพิ่นถ้ามีความคิดสักอย่างเพราะว่ามันมัน มันถ้าบ่ม่วนในสายตาเพิ่นก็ เล่นเทคนิคแพรวพราวนั่นนะรีร้อนนั่นเพิ่นเพิ่นชอบเพิ่นชอบเอาตุ่มตุ่มตุ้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 มเนี่ยถ้าคือโชว์คุยเดียวเนี่ยมันก็เป็นคุยธรรมดานี่ เป็นตัวโน้ตพื้นๆแต่แต่จะมาเล่นลีลาเหมือนอยู่ในผสมวงมันได้เนาะ ฟังเป็นเพลงน่ะ วกไปวนมาวกไปมามันมีลูกตอดลูกเยาะลูกหยอดลูกหับ เอื้อนแล้วไปหับเอาจากไหนอะครับ มันเป็นมันเป็น มันเป็นวิธีการเล่นหรือว่าเป็นเทคนิคการเล่น ถ้าจะเป่าแบบธรรมดาเป่า เป่าตัวเดียวแบบเล่าเดียวนี่มันก็เป็นเป่าแบบพื้นๆหมดแหละ มันอยู่ในหลักการที่ว่าการการเรียนเนาะ การเรียนเนี่ย ได้ยินอาจารย์วิธีเพิ่นชมผมนะเพิ่นว่า ครูวิรัตนี่ ถ่ายทอดได้เก่ง เก่งอย่างได้อาจารย์เพราะว่าละอ่อนตูดตะเอีย ขี้มูกเต็มหูดัง ผมยังสอนจ้างเลย แต่ครูวิรัตสอนจ้างเพลงประสาทไวละอ่อนตูดตะเอียเล่นจ้าง ผมขอสอนละอ่อนใหญ่ผมจะสอนละอ่อนน้อย อันนี้ครูวิเทพเพิ่นว่าอี อันนี้อันได้เอ่ยเพิ่นจื่อเพิ่นมาเนาะเพราะว่าเพิ่นมันเป็นความจริงแต่เพิ่นวนว่าอย่างนี้อ่ะ เพิ่นหือกำลังใจเฮาต่างหากคำฮู้ และหลักการสอนเนี่ย มันก็เริ่มต้น ตั้งแต่ อนุบาล มันถ้า ครูคนใดใจฮ้อนเนี่ยไปพงพังจะเอาถึงมันเป็น ดังอกดังใจใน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 เรวันนี่บ่ได้ครับ บ่ได้ เหมือนการเริ่มต้นเนี่ย เขาจะต้องเอา หลักการมาให้ก่อนเอาคล้ายๆเอาใจเขามาก่อนละอ่อนนี่ซ้ำหายครับ ถ้าหู้ใจละอ่อนนี่จะไปสอนละอ่อนเป็นเป็นเรื่องครับจะไปเขจะไปเดือดจะไปเขเพราะว่าศิลปะตัวนี้ถ้าเกิดอารมณ์เสียขึ้นมาแล้วมันเฮี้ยนแล้วครับ กันพิษโฮกันเนี่ยก่อนเนี่ยไปมาไก่ดนตรีครับแล้วหมดครับ ดีครับเพราะว่าการจะเฮ็ดดนตรีต้องมีอารมณ์ดีๆขึ้นจะว่าไปละอ่อน กันละอ่อนพร้อมก็มันต้องไปสอนเธอ แต่ ครูบาอาจารย์บางคนบางคงจะไม่เข้าใจผมอะ ถูกกันตามตรง เพราะว่าถ้ามาแล้วเนี่ยครูจะต้องสอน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 ถึงไปตามสเต็ป สอนจบแล้วเลิก แต่บางครั้งเนี่ยในสภาพความเป็นจริงเนี่ยมันเยอะบ่ได้ เขาจะเริ่มที่ไหนเนี่ยถ้าเริ่มกันเกิดว่ามันเป็นเรื่องให้แท้ๆก็เล่านิทานให้ฟังไง แต่ครูบาอาจารย์บางคนเนี่ยเพิ่นอาจจะว่าโอ้ครูวิรัตมาสอนดนตรีมาถามจะมาเล่านิทานจะจ้างมาเล่านิทานเนาะ เพิ่นอาจจะว่าอีกก็ได้แต่เฮาก็บอกเพิ่นจะว่าเพิ่นก็สุดแล้วแต่เพิ่น แต่ไปสรุปเอาผลงานปลายปีพุ่นดีกว่า เอาผลงานปลายปีพุ่นดีกว่า มีอาจารย์นพรัตน์คนเดียวที่เข้าใจผม เปิ้นตึงมายุ่งกับผมเปิ้นว่าเอาครูวิรัตว่า ผมจะทำไปอย่างนี้ก็เอาเอาหลักการของครูวิรัตว่า คือ การใจฮ้อนเนี่ย เราจะแนะนำ เครื่องดนตรีที่ง่ายก่อน ที่มันจิบได้จับได้เป็นรูป โดเรมีติดอยู่ใน บันไดเสียงหมด เพลงง่ายๆที่สุดที่ละอ่อนคุ้นหูคือเพลงลองแม่ปิงอ่ะ มันเป็นเพลงพื้นเมืองนะแต่ว่า คุณจรัญมโนเพ็ญเนี่ยเพิ่นเอามาใส่เนื้อน่ะ เป็นลองแม่ปิงของคุณสุนทรีที่ห้องถึงวันเนี่ย และละอ่อนเนี่ยมันเพิ่นมีการมีงานเพิ่นไปฟ้อนกันเพลงลองแม่ปิงเนี่ยแล้วมันจำเข้าในโหนแล้ว ส่วนหนึ่งละ ว่าแต่ละงานมันต้องมีลองแม่ปิงน่ะเอาพอดีครูเอาลองแม่ปิงมันไปหืดตองเนี่ยโอ้ง่าย สอนสอนสอนละสอนนี่สอนละโดเนี่ย โอ้ นับกันได้ก็มันจับไปหมดอะครับ ละอ่อนนี่มันเก่งนะศิลปะตัวนี้นะ มันเฮา เฮาได้รับการร้องขอมาตั้งแต่เป็น ครูสอนดนตรีแล้วอะ ว่าช่วยกันอนุรักษ์แต่แต่เน้อเพราะว่า ถ้าเฮาเฮียนไว้เนี่ยลูกหลานเฮาสืบเนี่ยคนเฒ่าเนี่ยมันตายละไปหมดก็เป็นความจริง คนเก่งๆหน่อยอย่างพ่อครูวิเทพเนี่ยปรากฏเสียชีวิตไปแล้ว ทั้งๆที่ว่า วัยยังหนุ่มเนาะและ วิชาความรู้ของเพิ่นนั่นน่ะ การเป็นอย่างอื่นนี่เขาจะเอามากระเดดมาพิจารณานี่มันถึงมีที่สติควาง เฮาก็ไปชื่นชมผลงานของเพิ่นนั่นน่ะแต่ว่าพอเสียชีวิตไปก็เอาไปหมด มันเหลือไว้กับไผละไผจะได้แต่หืมหูลูกหลานอันที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะ ให้เก็บได้ก็เก็บไปให้เก็บได้ก็แล้วหั่น แต่ว่าตัวเนี้ย เฮาได้รับการร้องขอมาเนี่ย เฮาก็สนองเพิ่นนะ สนองเพิ่นทั้งๆที่ผมฐานะมันจะดี ผมละหือแม่บ้านจัดการน่ะผมก็ไปทำงานตัวนั้นคืองานตัวนั้นถือว่าเป็นรายได้ที่ว่า มันจะแน่นอนหรอก หูกันตามตรงเนาะ หูกันตามตรงว่าเฮาไม่ได้เรียกร้องกระจ่าง เขาไม่ได้หมายแบบไปบุกบักว่าอันผมจะเอาชั่วโมงต่ออัน เทอมตัวอี ผมได้อู่ อันนี้เป็นความจริงผมจะบอกมันว่าแล้วแต่โรงเรียนจะหือผมจะเอาหือเป็นการน้ำมุกน้ำมัน กาเป็นกาก๋วยเตี๋ยวผมมาเดินทางมาก็เอา นะปรากฏหือผมตั้งแต่ สองพัน ขึ้น ต่อเทอมนะ สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วแต่โรงเรียนจะมี อ่า บางโรงเรียนปรากฏว่าข้าเจ้ามีสตังค์อยู่ สองพัน เนี่ยจะจ้างครูวิรัตจะมาได้กี่ชั่วโมงก็มาเถอะผมก็ไปหือเพิ่นเทอมนึงนั่นเนาะ ไม่ใช่เทอมนะปีนึงอ่ะ ปีนึงครับ เขาจะกำหนดเอาที่ว่าปีใหม่ ปีใหม่นี่ กันปีใหม่เมืองมานี่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะเอานักเรียนมามาดำหัวครูเพิ่นเนาะเพิ่นมาดำหัวผม แล้วเพิ่นก็พร้อมเอาสตางค์มาให้ผม อันนี้เป็นเป็นเป็นหลักการอย่างนั้นอ่ะ ก็แล้วแต่เพิ่นจะหือ ขอสถาบันของรัฐก็คือโรงเรียนหรือว่า เป็นระดับใดก็ดีเนาะจนถึงพุ่นน่ะอุดมศึกษาพุ่นน่ะเอา เอากันแต่แต่มันจึงหาย แต่ว่าถ้าปล่อยกันอย่างอี้นะ หายแน่นอน จะหายตั้งแต่เจ้าบ้านนี่ขึ้น เดี๋ยวนี้กิ่วมือนี่เป็นวงดนตรีพื้นเมืองวงสุดท้ายของตำบล ที่จะไปออกงานหับใจสังคมได้นี่นะ และ ยังดีอยู่แถมน้อยหนึ่งอสมเพิ่นมาอสมตำบลหมู่กอกเพิ่นมาติดต่อผมไปสอนอสมสุดนี่เหนียว เป็นวงแถมวงตัวเลือกที่ว่าอยู่กูกับกิ่วมือเดี๋ยวนี้มีสองวงเลยนอกนั้นมีละ หายไปหมด แล้วละอ่อนก็มีสืบ สลอนี่เป็นดนตรีประเภทสี เพราะฉะนั้น การ การที่มันจะเกิดเสียงเพลงเนี่ยมันจะต้องปรับ สาย ให้มันได้ ขนาดได้ก่อน อ่าถ้าเป็นสลอเดียวนี่เขาก็จำเป็นจะต้องไปคำนึงถึงว่าจะไป ผสมวงนี่เขาก็ต้องคำนึงถึงว่าจะต้องเอาอย่างมาเป็นหลักเกณฑ์ คือว่าต่างเป็นอิสระ แต่ถ้าไปเข้าผสมวงแล้วจะต้อง ไปเอาขลุ่ยเป็นนายครับเอาขลุ่ยเป็นหลัก ถึงตั้งพอดีกับขลุ่ยถึงจะเล่นตัวกันได้ แต่ถ้าอย่างผมตั้งแต่นี้ผมตั้งอิสระ สายตั้งนี้ก็จะเป็นสายสายทุ่ม สายโดนะ อันนี้เป็นสายซ้อนมันเป็นเป็นสลอลูกสาม แต่ถ้าสลอลูกสี่ตัวนี้จะเป็นเขาจะเล่นเป็นสายสายโด ตัวนี้จะเป็นสายสายซ้อน จะกลับกันครับเพราะว่า เล่นแล้วมันจะมวนเพราะว่ามันมีการประสานเสียง เพราะว่าเสียงนี่เขาถ่ายทอดกันไป สายตัว สายตัว ซ้อนตัวนี้ ซ้อนตัวเนี้ยมาจากมาจากสายซ้อนของสลอใหญ่ และ โดตัวนี้ก็ จะเป็นให้มันระดับเสียงหนึ่ง ประสานกันไปประสานกันมาครับ มันมันถึงมวลเพราะว่ามันใจตัวโน้ตตัวเดียวกัน แต่เวลาที่เล่นสีเนี่ยมันเป็นสลอคนละแกน มันถึงจะมวนนี่นะครับอันนี้เป็นเป็นเทคนิคการตั้ง อันตัวนี้เป็นเป็นหัวลูกสาม ตัวนี้เป็นโด ตัวนี้เป็นซอน หลักการง่ายๆ ของสลอ เวลาเราจะสีเนี่ยเวลาเราท่องโน้ตเรียบร้อยเราจางการจำโน้ตแล้ว เราก็ต้องมาหาตำแหน่งของเสียง ถ้าฝึกใหม่ๆก็จะต้องเอาสติกเกอร์มาแปะ สายเปล่านี่สายเปล่าที่ทำนับคำเตือนเนี่ยตัวนี้เป็นซอน ตัวนี้เป็นโด ถัดลงมาก็จะเป็น เล เลมีฟา ซอนใจสายเปล่าลาทีโดถือว่า ครบเสียงละ แต่ตัวนี้ ถ้าลงไปทำก็จะเป็นเล เป็นเลทั้งระดับระดับเสียงหนึ่งเลสูงเขาว่าเลสูงแต่บางครั้งก็ใจอยู่ แต่ถ้ามือใหม่ก็จำเป็นจะต้องมาก็ได้เจอ ถ้าชำนาญแล้วก็เล่นนะครับเลสูงเนี่ย เอาเอาเอา แค่โดเรมีฟาซอนลาทีโดนี่พอ ครับ ลำลำดับเสียงเนี่ยผมจะไล่ให้ฟังกับเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้สายโดครับ อันนี้ถือว่าครบเสียงนะครับครบเสียง และ เพลง พื้นเมืองทั่วไปก็จะมีระดับขนาดนี้ครับ เล่นแค่ตะอีกก็เป็นเพลงแล้วครับ นะถึงว่าเขามีลูกเล่นลูกร้องอย่างเขาจะต้องลงมาถึงลมเพ เวลาทำชำนาญแล้วมันจะเพี้ยนครับลงมาลมเนี่ยเพราะว่ามันมีลูก แต่เจ็ดลงมาเนี่ยถ้าชำนาญก็เล่นได้นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียถ้าเล่นชำนาญแล้วจะมีเพี้ยนก็ทำมือความไพเราะนั้นหายไปเลย ถ้าเป็นประกวดประคันตกรอบเลย ถ้าเพี้ยน จำเป็นก็มันต้องเสี่ยงลงมา เพราะฉะนั้นเทคนิคของการเล่นสลอมันมีอยู่สามอย่างอันนี้จาก คำสอนของ ครูวิเทพกันทีมาที่แนะนำมา เพิ่นว่า สี พรมนิ้ว พรมนิ้ว สะบัดกันจัก สะบัดกันจักนี่ อันนี้คือสะบัดกันจัก อันนี้เป็นลีลาของสลอจะต้องมี ที่ ถ้าเกิดถ้าว่ามีความชำนาญขึ้น ลงตัวโน้ตให้มันตรง โดเรมีฟาซอน อาศัย อาการฟังที่แม่นยำ ลงไป เสียงที่ออกมามาจากกลมกลืนกับดนตรีทุกชิ้นที่เฮาไปเล่นผสมตัวนะ มันจะเป็นทำนองที่ม่วนอย่างอย่าง ที่สุดเลย ถ้ามีสะล้อบางตัวได้เล่นแล้วแม่นน่ะ ก็ จะเอาวงนั้นล่มตึงวงก็ได้ อาจจะเล่นไปแล้วก็มีความสุขอะครับ คนที่เป็นชำนาญเล่นและเฮาไปเล่นเพี้ยนมันก็มีความสุขเนาะหลักการง่ายๆ สีคือแม่น คมนิ้ว เจ็ดนิ้ว เนี่ยครับ ถ้าชำนาญ มันก็จะเพิ่มความไพเราะไอ้ผมจะเล่นให้ฟังสักเพลงเนาะ แต่ว่ายังบอกไว้แล้วนะครับว่าผมจางหลายชิ้น แต่ว่าเอาดีมันได้เอาได้มันดีสักชิ้น ก็จะเล่นมอกปอฟังได้ก็แล้วกันเนาะ